กำลังเข้ามาทุกท่าน เรากำลังงงว่า ดูเขามาเกิดขึ้นอย่างนี้ นี่ตะมุตะมิอย่างนี้ อันนี้ไม่รู้เก็บได้หรือเปล่าเนาะ ดอกมันบานนี่ สวยไหม เราต้องจับหัวก่อนน้อง ต้องสัมผัสหัวก่อน ที่จะถอนเขาออกมานู่นไปดอกนู่นนะโอ้โหนู่น
อุ้ยนู่นไงอยู่นู่นไง
นู่นข้างในอีกเนาะ เจ๊ก็ไม่เก็บแต่เจ๊ให้เขาเก็บ
เดี๋ยวเราเอาไปไว้แล้วครุหนึ่งที่รถ <laughs> อู้ตัวนั้นเนาะทำไมมันบานเบลอเบลออุ้ยนี่ลูกมัน
ใช่ ไม่ก็เราไม่รู้จักป่าไง ใช่ไหม ก็เขา
อุ้ยนี่ไง
ไหน
ฮิฮิ
อีอะฮิอะฮิเขาบอกเขาเรียกว่าตุมุตะมิไม่ใช่อะฮิอะฮิ
ฮิ
<laughs> น้องสาวเรียกอ่าดอกตะมุตะมิเป็นอะฮิอะฮิไปแล้วพี่น้องจ๋าอุ้ยดอกใหญ่มากดู
โอ้นี่ไงไอ้จอย
ป่านี่มันเป็นป่าเตี้ยเนาะ ไหน
ดูสิไอ้นี่ทำไมเป็นอย่างนั้น
สวยไหม
มันเป็นรูปร่างอะไรมันเป็นนะมันแย่งกันเกิดบ่
ไหนดู สวยเนาะป่านี้สวยเนาะเอาอันนี้มันเปียกอ๋ออันนี้มันเป็นเชื้อราแล้วน้องไม่ต้องเก็บมัน เป็นเชื้อราแล้วพี่น้องนี่
นี่เป็นเชื้อแต่ไปตรงนี้
โอ้โหแม่เจ้าจอดเดี๋ยว ดอกนี้ขอแคปหน่อยพี่น้อง นี่
มันไม่น่าเป็นเชื้อรา
โอ้ยน้องดูนู่นดิ นี่ นี่ดูนี่ ดูนี่
เรามองไม่เห็น
นี่
โอ้นี่
น้องสาวเจ๊เขาไม่เห็น
นี่นี่นี่
นู่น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 นี่นี่นั่นนู่นนี่นั่น
เอ้ยเข้ามา
เข้ามามา
เข้า เข้ามาไหม
เข้ามาจ้ะ เป็นไง ทุกท่านจ๋าดู
โอ้ยอีพ่ออีแม่เฮ็ดนี่
<laughs> โอ้ย จับขาสิ
ออด
บีบขาสิแข็งไหม
นี่ ขามันก็แข็งอยู่แต่มันใหญ่กว่า
เอาแล้วลูกเขาอ่ะ
เฮ้ยลูกเขาก็อยู่นี่แล้ว
<laughs> ลูกเขา พี่น้องคือน้องสาวเจเขาก็ไม่เคยมา
เอาลูก
เจก็เลย เดี๋ยวเจพามา
สวยอะ
นู่นดู
เนี่ยลูก
นั่น ดูสองดอกนั่น
ไหน
นู่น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 ทางนู้น แล้วข้างหลังเองอีกอ่ะ
นี่เก็บลูกเนี่ย
โอ้ย นั่นไงสองดอกเห็นไหมสวยเนาะ เดี๋ยวเราไปตะลุยกันพี่น้องจ้า แต่ป่าป่ามันเตี้ยเนาะ เราก็เลยต้องก้มตลอดเวลาเลยทุกท่าน
อู้
นี่ดูสวยมากงามมาก
ยังสวย
เก็บไหมจ้าน้อง เก็บไหมนู่น ตัวเองดูนู่นตัวเองดูนู่น
เก็บไปเลย เออ
ตัวเองดูนู่น <laughs> ดูนู่น โอ้ยที่รักเจ๊ขอโทษที่เจ๊กรีดเนาะ เจ๊ไม่ได้ตั้งใจ
มันก็ด้านมาขึ้นไอ้ป่าน้อยๆด้วยนะให้เรามุด
ใช่ ป่านี่เตี้ยมากทุกท่านดู เราต้องแบบ คือนั่งกันอะคลานกัน น้องมาเก็บไปนี่สองอันเนี้ยเก็บโลด
ป๊า ด สวยอะโอ๊ยเอาอันนี้มันเป็นอะไรอันนี้ก็มันนะเนี่ย
เชื้อราแล้วจ้ะไม่เก็บ
แต่มันเป็นเชื้อราเนาะเสียดายเนาะ
ใช่เออเน้นเน้นจ้ะเน้นเน้นเน้นจ้า
โอ้ โห
อย่ามาลืมปิดรูให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะ
อย่างสวยอะ
สวยมากเนาะแข็งมาก แล้วหล่อนก็ไม่เก็บข้างหน้าทุกท่านตาหล่อนไปกวาดมองทางอื่นนะจ๊ะทุกท่าน
อันนี้เห็นเลยหู
เห็นไหมสวยมากเนาะนู่นดู ดอกนั้นมันแก่แล้วเนาะเราจะไปสามดอกนั้น นะเราจะคลานกันเข้าไป
ปาดเนาะเนี่ยสอง
น้องนั่นไงดอกนั้นน่ะไม่เห็นบอกมันเริ่มมืดแล้วทุกท่านเรามองไม่เห็นนั่นไงไม่เห็นบอก นั่นน่ะดอกตะมุตะมินู่น น้องสาวเจ๊เขาบอกปิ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  <laughs> ดอกปิปิเงืดไหล
ไอ้เหี้ยมันมองไม่เห็นเลยมันมืด
นี่ทุกท่านดูสิ โอ้ยแก่หมดแล้วมาบ่ทันจ้ะ
โอ้นู่นนู่นนู่น
ดอกนี้งามมากเอาเดินผ่านดอกนี้เฉยเลย ทุกท่านเจ้เลยไม่ได้เก็บเลย อุ้ยเนาะ อู้สวยมากเลยดู โอ้สวย สองดอกนี้ไว้ให้น้องสาวเจ๊เก็บ เดี๋ยวเจ๊ไปเก็บทางนู้น เจ๊วิ่งไปทางนู้น โอ้มันไม่สวยเก็บไหมไม่ มันไม่สวยเราไม่เก็บค่ะอันนี้เราเลือกหน่อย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 เนาะ เก็บเขาไว้ นั่นไงน้องนั่นไงหัวนิดเดียวนั่นน่ะ ใช่หัวอ่อนๆเดี๋ยว <laughs> ขอประทานโทษนะจ๊ะทุกท่านถ้าเกิดว่ากล้องมัน แกว่งมากเนาะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังมุดกันอย่างแรงนะจ๊ะ นี่ หืม วายมันขึ้นราแล้วทุกท่านอันนี้ ดูสวยนะแต่ว่ามันขึ้นราครึ่งหนึ่งเราก็ไม่เอาเนาะ ไม่เอาบอ โอเค ดูนะ มีอีกไหม นู่นเจ้ว่าทางนู้นมีแต่ว่าโอ้โหป่านะสุดยอดเลยอะ ต้องคลานนะทุกท่าน คลานแบบนี้เจ้ไม่ไหวเด้ <laughs> แต่บลูเบอรี่นี่เจ้ไหวอยู่นะ
ข้างขาไหมมองไม่เห็น
เหรอเมื่อกี้เขาไม่เห็นเห็นดอกเดียว ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ น้องสาวเจ้เขากรีด ลั่นป่าแล้วพี่น้อง โอ้ยแฝดติดแฝดมาพี่น้องงามขนาดจ้า โอ้ยเนาะเป็นตาสะอ้อนหลายเพีย ดูดอกนี้ ฮะทางนั้นหูอะไรหรือ <laughs> สามดอกจ้ะพี่น้องอุ้ย งามจ้ะ ตอนนี้เริ่มคัดแล้วนะจ๊ะ เริ่มคัดดอก ไหนอย่ากรีดไหนไหนตรงไหนเขาตื่นเต้นไหน กรีดอีกแล้วเหรอ ไหนเยอะมาก ปาดทุกท่าน ปาดที่โทษเบิ้งเบิ้ง
เนี่ย
ไหน
นั่นก็มี
โอ้โหนู่นนู่นดูตรงนั้น ปาดทุกท่านเป็นตะสะอ้อนหลายเนาะ พี่ ดูดอกน้อยๆตาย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 
อืม
เดี๋ยว ไม่ไม่เดี๋ยวเราเก็บมาเรียงตรงนี้ เก็บมาเรียงไว้ตรงนี้ ช่วยกันเก็บพี่น้อง นู่นด้วยดู
เก็บไปเลย
โอ้ยโอ้ยลื่นลื่นแม่แม่ลื่น นี่โอ้สวยมากเดี๋ยวเราไปเรียงไว้โอ้โห โอ้โหสวยอันนี้เก็บไม่ได้แล้วจ้า
ทีเดียว
โอ้ยเนาะ
ทีเดียวสวยงามสวยงาม
เห็ดคอนซนพี่น้อง น้อยๆอยู่ เห็ดขอนสน เดี๋ยว
อืม
นุ้ยเนาะ
อันนี้สงสัย
งามจ้ะ
มันไม่เอาหรอก เอาไหมไม่เอาหรอก
งามนะจ๊ะตรงนี้ มีแบบ มีแบบไม่เอาด้วย มีแบบเลือกได้โอ๊ยอันนี้ไม่ดีค่ะ ไหน อิมิอิมิ ตะมุตะมิบอกอิมิอิมิ ป๊าดดิโท นี่ไงทางนี้นี่ ไหนตรงนั้นอีกเหรอ
บาด
<laughs> ปาด นี่นี่ทางนี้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 
สวย
นู่นนู่นนู่นดอกนู่นดอกนู่น
อย่างสวย
สวย สวย
เราเราเดินแค่ตรงนี้ก็
นู่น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 ดอกนู่น
เราเดินแค่ตรงนี้ก็เต็มแล้ว
เออพี่น้อง พี่น้องตะกร้าที่เราเตรียมมาแบบเบาๆเนาะ
โอ้ยนี่นี่
เต็มแล้วจ้ะใช่นั่นไงสวย
เจ๊ไปเก็บลูกนั้นมา
สวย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 จ้ะพี่น้อง
เอาเลยเจ๊ไปเดินข้ามลูกนั้นมาทำไม
เออไม่ได้เดินข้ามค่ะจะเดินกลับ <laughs> ไม่ได้เดินข้ามเลยค่ะ คือเจ๊จะกำลังจะเดินกลับไปจ้ะ
มีทั้งลูกดอกบานดอก
มาไปทางนู้น
ขึ้นมา เอาไป
ไปทางนู้นอีก
เอาไปวางคนเต็มมือ
เหรอ เอาตะกร้ามาไหมเอาตะกร้ามานี่ไหมสักอันหนึ่ง ถ้าแบกไปคงไม่หมดจ้ะพี่น้อง ต้องไปเอา ต้องไปเอามา อ้าว นู่นนู่นน่ะ นู่น <laughs> ชี้อย่างเดียวเลย ชี้จนไม่รู้จะเก็บอันไหนแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เจ๊บอกให้น้องสาวเจ๊นะเอา เอาตะกร้ามาใกล้ๆจ้า
เต็มตะกร้าเต็มแล้ว
เนาะตะกร้าเก็บเต็มแล้วเนี่ยเห็ดเผาะเนี่ย เห็ดเนี่ยกินได้ค่ะพี่น้องนี่ แต่ว่ามันจะจืดเนาะ เดี๋ยวไหนอะ เห็นเมื่อกี้ไปไหน
นู่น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 
นี่ไง เนาะเหยียบเห็ดเผาะอย่าเหยียบเห็ดเผาะนั่นไง
นู่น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 
นี่นี่ ปิดรูด้วยสิรักปิดรูให้เจ้ด้วย ปิดรูให้เจ้ด้วยพี่น้องจ๋า เออตัวเองมาเก็บดอกนี้ให้หน่อยเด้อ เขาจะไปเก็บดอกนู้น <laughs> หลงหมดแล้วพี่น้อง หลงเสียงหมดแล้ว
เยอะเกิน
<laughs> หลงเสียงหมดแล้วพี่น้องจ๋า
เยอะอลังการงานช่าง
เนื้อเมื่อเมื่อกี้ไม่รู้จะเดินไกลไปทำไมไม่รู้คืออยากรู้ไงคะก็เลยเดินสำรวจกันเนาะ
ที่ไหนได้เออ แต่พูดถึงเนาะเราก็อยากเดินไปดู
แต่ป่ามันสะอาดป่ามันสวยมากป่ามัน มันชุ่มชื้นนะคะเนาะ
ดูพวกร้อนนี่
ไหนอะ ฮะ ไหนอะ นู่นเขาเห็น อ๋อมันซ่อนตัวเนาะ โอ้ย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  โอ้ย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 มันเยอะ <laughs> ที่โอ้ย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 มันเยอะจริงๆมันเยอะจริงๆ
มีไหมข้างในนั้นดู
รู้ตอนนี้กอดแล้ว ตอนนี้เขากอดแล้ว
เอา
เอาไหมเอาเอาอันเล็กไปไหนได้ไหม นี่อัน
เอา
เอาไปโอเคนะไหนดูอู้ดอกนี้สวยจัง
อืม
อู้สวยมากเลย เขาเข้าไปเก็บดอกอามิอามินั่นไงเห็ดหน้าแหล่ตุ๊กข้างขวามือนั่นน่ะแต่เขาไม่กิน
ไม่กินแล้ว
เห็ดหน้าแหล่
เรากินแต่ ดูสิ
เห็นไหมใต้ใต้นี่มีไหม กำลังจะออกไปพี่น้องยังตายังเหลือบเห็นอยู่ <laughs> พี่น้องดู ว้ายดู นู่นน้องสาวไปเอาสองสามดอกสี่ดอกทางนู้นแล้วจ้ะ เยอะมากเลย นี่ อืม อือหือ อืมสวยมากเลย ดูเสียดายอันนี้เป็นราแล้ว อันนี้อู้อู้อู้มันนิ่มแล้วค่ะอันนี้ขออนุญาต จับเฉยๆจ้ะ อือหือ นางสวยมาก อันนี้โอ้ยอันนี้ไม่ได้ทุกท่านจ้านิ่มนิ่ม นี่ค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ น้องความคิดว่าป่านี้เป็นยังไง ป่านี้สวยเย่เย่พี่น้องคอมเมนต์แตกป่าหมดแล้วพี่น้องจ๊ะ งามไหมงามไหนดูขอดูหน่อย จับสิ โอ้โหสวยโอ้โหสองกำมือเลยเหรอ
อืม
ใหญ่มาก ใหญ่มากพี่น้อง
นู่นมันอยู่ข้างล่างนู่นเห็นป่ะนู่นสองสามดอกอะ
นี่ดู ดอกนี้ดู พี่ดูดอกนี้ อันนี้เห็ด
ปาด ปาด
สองดอกพอแกง
ดู
ดู ดู
<laughs> โหดโพ้ยนี่
นี่อันนี้อันนี้เป็นอันเนี้ยเห็ดพิษนะคะทุกท่าน ถ้ามีเห็ดกินได้อยู่ข้างๆก็ไม่ต้องไปเก็บค่ะอู้นู่นอยู่ข้างในนู่นน้องไปแล้วจ้าน้องวิ่งหาเข้าไปแล้วจ้า
นี่
มาสองคนก็ไม่ค่อยเหงาจ้ะ
โอ้สวย
ถ้ามาคนเดียวเหมือนวันนั้นเหงาเหงาจ้ะ อ่ะ
โอ้ย
อ่ะอ่ะนี่
โอ้
จะล้นตะกร้าแล้วพี่น้องจ๋า
มันสวยอะ ตะกร้านั่นเต็มแล้ววางไว้นั่นแหละข้างนอกไม่หิ้วมาหนัก
เจ๊บอกน้องสาวเจ๊ว่าสัญญาว่าเข้ามาจะไม่กรีด เขาบอกสัญญาไม่เป็นสัญญา <laughs> ไหนดู
ดู
ดู
แกงแค่นี้พอจบข่าว
คิดว่าป่าสวยไหมป่านี้น่าเดินเนาะ
สวย ปลานี่สวย
โล่งมากทุกท่านดู
ปลาสวยจริง
คือว่ามันมีต้นไม้แหละแต่ว่ามันโล่งมันเดินสบายนู่นเห็น
ว้าว
เห็นข้างในนั่นไหมอยากเดินเข้าไปมากเลยนู่น แต่ว่าเราไม่มีมือจะถือแล้วจ้ะ
สวยมาก
สวยเนาะดูพี่น้องดูตะกร้า ถูกใจนางมากเลย โอ้โห ทุกท่านจ๋าดูนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะโอ้โห โอ้ใช้สองมือดึง
โผดโพย
โอ้โห ปิดให้ด้วยนะจ๊ะ นี่ดูดอกนี้โอ้โห
โอ้
ไหนสิแคปสิ
อู้
สวยมาก สวยมากพี่น้องปิดรูปิดรูจ้า
ปิดปิด
โอ้ยไปต่อค่ะ
ปีหน้าฉันรู้แล้ว
เราจะถึงเวลา จะต้องกลับแล้วจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวทุกท่านเจ๊จะไปดู เห็ดขอนสนบอกพี่น้อง โอ้เห็ดขอนสน เห็ดขอนสนบอกนี่ นี่ เห็ดขอนสนพี่น้องนั่น โอ้ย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  แต่ว่าเราตั้งใจมาเก็บคาร์ยูวานค่ะวันนี้ โอ้ย นี่นี่ อุ้ย แคปค่ะ สวยมากพี่น้อง ดูจ้ะทุกท่าน น้องสาวเจ้ไม่ยอมออกจากป่าทุกท่านเจ้ก็ต้องวิ่งเข้ามา ด้วยนางไม่ยอมออกจากป่าทุกท่านจ้า
ห่วงลูกก็ห่วง
บอดพี่น้อง โอ้ยมันก็หลายแท้ มืออื่นมาใหม่
มัน
นู่น
ทำให้เราออกไม่ได้อะ
นู่น
มันทำให้เราออกจากป่าไม่ได้มันไม่ใช่ธรรมดา
ทุกท่านดู
เนี่ย
ไหนดู
ถอดเสื้อหอบแล้วเนี่ย
ไหนดู ต้องถอดเสื้อหอบกลับบ้านทุกท่านไม่มีแล้วไม่มีตะกร้าใส่ ต้องเอาเสื้อหอบแบกไป
สวยอ่ะ
เอาแล้วดอกบานนั้นไม่เก็บบ่ ดอกนั้นน่ะ ฮะ อันนี้ก็สวยอยู่นะ อ๋ออันนี้นิ่มแล้วค่ะ
สวยอ่ะ
ทุกท่านน้องทำยังไงเจ๊จะพาน้องสาวเจ๊กลับบ้านได้ นางไม่ยอมกลับ
เก็บวันเดียวจบ เก็บวันเดียวนี่
เก็บวันเดียวจะจบได้ไงตรงนี้
หมดเลยอ่ะ
คือ เราจะไม่เดินต่อนะแต่นั่นคือดอกอะไรฟากนู้น <laughs> ไม่เอาอย่ามองไกล นี่โอ้โห สวยมากเลยสวยจริงๆค่ะ สวยสวยสวย
โอ้นู่นเจ๊นู่น
อย่ามองไกลที่รักอย่ามองไกลเรามองทางเดินกลับบ้านที่รัก
ไปถ่ายทางเดินเข้ามา
เราจะไม่ ไม่นะเจ๊อย่ามองไปนู่นนะอย่าไม่ไม่ทางนี้ทางกลับบ้านเจ๊อ้าวเจ๊เจ๊หันทางนี้พี่น้อง
โอ้ยดูสิเจ๊ที่เดินเข้ามายิ่งเห็นว่า
เออเดี๋ยวนะ เหมือนมีคนมาเก็บแล้วนะ
มันมีคนมาเก็บอยู่เนี่ยมันเป็นรอย
มีมีมีดตัดด้วยค่ะทุกท่านนี่มีรอย
มันเยอะ
อ๋อ
มันขึ้นมันขึ้นเยอะไง
ขึ้นเยอะ แต่ว่ามันเดินไม่หมดหรอกทุกท่าน นี่น้องทางนี้ขวามือขวามือนี่นี่ทางนี้ขวามือนู่นนี่นั่นนู่น <laughs> งึดหลาย ตะกร้าเจอยู่ใสพี่น้อง เจ้าเห็นตะกร้า
มีคน มันมีคนเก็บอยู่แต่เขาเก็บแบบเขา
เจ๊คิดว่าเขาเลือกเอาแต่ดอกงามๆจ้ะทุกท่านจ้ะแต่ว่ามันก็งามนะ แต่ว่า
ก็ดอกงามแหละแต่เขาเขาก็เฉือนอันอัน อุ้ยเจ๊
ไหนดูอย่างสวยอะ ท่านอย่างสวยเลยดู โอ้ยเนาะ
ไม่ใช่มันเต็มมือแล้วไง
อืมเต็มมือแล้วพี่น้อง เก็บบ่ได้แล้วพี่น้องตอนนี้เจ๊คิดว่าน้องสาวกำลังคิดแผนอลังการถอดเสื้อแล้วห่อเห็ด คิดเหมือนกันไหมคะ
เพราะว่า
พี่น้องเจ๊จะ เจ๊จะ พาน้องสาวเจ๊ขึ้น ไปข้างนอกเลยจ้านี่ งานนี้มีการห่อเห็ด <laughs> ห่อเห็ดพี่น้อง สงสารเจบอ เอาดูวิธีการ
เดี๋ยวมัดแล้วนะ เดี๋ยวมัด
ที่เราไม่มีไม่ได้เตรียมการมา คือที่เราเอามามันเต็มหมดแล้ว
<laughs>
เอาจริงๆนะ
มันเต็มหมดแล้ว
เจ๊กับน้องสาวเจ๊ในเก็บไป กินกันนะคะ กินกันนะคะไม่ได้เอาไปทิ้งนะคะคือเอาไปแจกเพื่อนที่ อยู่ที่เมืองใหญ่ๆที่เขาไม่มีไม่ไม่มีป่าใกล้อะค่ะ ดูนางเน้นแล้วเราก็มีอีกกองหนึ่งทางนู้นต้องไปห่ออีกนะคะ
อุ้ย
ไป
อุ้ย
นี่จ้า ป๊าบที่โท งึดลาย นั่นนะข้างทางนั่นไป ทุกท่านจ้าเดี๋ยวเราจะห่อเห็ดแล้วเราจะวิ่งกรูออกจากป่านะจ๊ะกูรูเรา
ออกไปเถอะ ไม่ใช่เห็ดว่ามันเห็ดไม่หมดหรอกนะ
เห็ดไม่หมดค่ะแต่ว่าเรา เราเอ่อหลานไม่ยอมเดินเข้ามาในป่านี้ค่ะ
เขาเขาอยู่ตรงรถ
อืมใช่เขาอยู่เฝ้ารถเขาบอก
เราเลย
งานนี้ห่อห่อเห็ดกันแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
เราเลยไม่กล้า เราเลยไม่กล้าอยู่ตาม
ห่อเห็ด เดี๋ยวเจ๊จะดูว่าหล่อนจะแบกหรือหล่อนจะหิ้วนะ โอเคนะจ๊ะทุกท่านจ้ะเจ๊กับน้องสาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเท่านี้นะจ๊ะเราแบกเห็ดกันแล้วจ้ะแบกจ้า
โอเค
เอาตะกร้าไปด้วยน้อง
มาเจ๊หิ้วหิ้วมาเขาเขาจะไปหิ้วตะกร้าที่ตรงนั้น
เดี๋ยว อ๋อมีอ๋อใช่เรามีเจ๊ลืมว่าเจ๊มีตะกร้าอยู่ข้างนอกอีกอันหนึ่งที่รัก เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราเริ่มรนแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะอย่าไปแวะตานั่นเดี๋ยวนี้เลยน้อง น้องอย่าเข้าไปน้องเดี๋ยวเรากลับบ้านเถอะ ไอ้น้องอย่าเข้าไปไม่นะเธอวิ่งเข้าไปแล้วที่รักจ้ะ เธอวิ่งเข้าไปแล้ว ไม่นะเธออย่าเข้าไปนะ เธออย่าเข้า
ไกลอยู่ดิ
เธออย่าเข้าไปนะนั่นสองสามดอกเธออย่าเข้าไปไม่เจ๊อย่าเดินเข้าไปเจ๊อย่าเจ๊เข้าไปแล้วที่ท่านจ๋าเจ๊เดินเข้าไปแล้ว เจ๊พลาดไปแล้ว เจ๊พลาดไปแล้ว ดูสวยมากทุกท่านดู ดู งามมาก สวยมาก เจ๊บอกว่าน้องอย่าเข้าไปเจ๊อย่าเข้าไปนะไม่ไม่นะเจ๊เข้าไปด้วย ทุกท่านหล่อนกรีดแรงมาก
มีลูกด้วย
ตอนแรกอะเจ๊ชวนเขามา เขาบอกเขาไม่มาเด็ดขาด
อุ้ยลูกแฝด
หรือเขาบอกหูหูหูฮะ ดูกองกองหล่นกองเอาไว้ทุกท่านจ๋า
นี่อ้าวมันมีลูกน้องด้วย
ไหน อันนี้สวยเนาะดอกนี้สวยมากเลย <laughs> โอ้สวยสวยนู่นนู่นนู่นทุกท่านทางนู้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 น โอ้ โหทุกท่าน ไม่เป็นภาษาแล้วทุกท่านจ๋า เฮ้ยไม่นะ เราพูดเราพูดภาษาอะไรกันจ้าตอนนี้ <laughs> มันคือภาษาเห็ด โอ้ย โอ้ยมันอีหยังกันเด้อพี่น้อง มันอีหยังกัน ใจน้องเยอะมาก ท่านไม่นะทางนู้นมันคืออะไรไม่อย่าไปเด็ดขาดนะเจ๊นะ ทางออกเจ๊ไปทางออก ไม่หุยสิตอนนั้นไม่หุยมันแก่แล้วมาน้องออก เจ๊จะพาน้องออกอยู่แล้ว ฮะ
เต็มมือไง
มาทางนี้เต็มมือกลับบ้านแล้วเร็ว เต็มแล้วเราไม่นะเราอย่าเข้าไปเจ๊เห็นอะไรอยู่ตรงนั้นอย่าอย่านะเจ๊อย่าไป <laughs> โอ้ยห่า ดอกนี้ดอกนี้เจ๊จัดไหม คุณคิดว่าเจ๊จะจัดไหมมันจะเหลือไหม สวยมาก สวยมากพี่น้องจ้าโอ้ยมีสองดอกด้วย โอ้ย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  โอ้ยงึดหลาย เอาทากออกมา โอ้ยตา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 ย ตายตายพี่น้องข่อย โอ้ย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  โอ้ยไปเถอะเนาะ ไปเถอะค่ะเราเราจบคลิปเท่านี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอ้ยออกแล้วจ้ะพี่น้องเราออกแล้วจ้ะ เรา เราออกไหม
ออกเถอะออกเถอะ
ออกเถอะพี่น้อง
ที่เก็บหมดหรือยังตรงนั้น
ฮะ ไหน
ที่เราวิ่งกรวดกันเมื่อกี้
ไม่รู้น่าจะวิ่งนะ <laughs> วิ่งขนาดนั้นน่าจะวิ่งผ่านนะเมื่อกี้
อะไรทิ้งเสื้อไว้ไหน
นี่ นู่นไงกองเอเล่อยู่ข้างนอกนู่นกองคือหล่อนเห็นเห็นเห็ดแล้วหล่อนก็
ไปเอา
ทิ้งเสื้อกันหนาวไว้ตรงนั้นเอาเสื้อกันฝน แล้วหล่อนก็จะเอามา มา มาห่อตรงนี้ค่ะพี่น้อง โอ้เนาะอ่ะ อืมนี่ วิดหลายนะ
โอ้ยดีด้วยดอกนี่สิ เขาร่มอะ
มา ลองมาเปิดดูตรงนี้เนาะทุกท่าน งวดนี้ห่อครั้งที่สามจ้ะทุกท่านจ้ะ
อุ้ยเมื่อกี้ว่าจะไม่เก็บอ่ะ
ห่อรอบที่สาม
อุ้ยมันเห็นน่ะดูสิ
วิ่งมาประมาณสองนาทีได้ขนาดนี้เลยนะทุกท่าน โอ้ยเอาละเนาะ
ไปเถอะเจ๊
เนาะ ไปนะ
เออ
ไปเลยนะทุกท่านจ้าเอา
กลับเถอะ
bye bye สิจ้าน้องจ้า bye bye เจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากเก็บ